สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะ เดือนมีนาคมเนี่ยอยากบอกคุณว่าเอาเรื่องความรักก่อน มันจะมีคนที่เข้ามาจริงจังกับคุณมากกว่าหนึ่งคน เป็นเดือนแห่งเสน่ห์ แต่ตัวคุณยังไม่อยากจะเลือกใครหรือลองจริงจังกับใครเท่าไหร่ เพราะตอนนี้ชีวิตคุณจะเต็มไปด้วยปัญหาและความยุ่งเหยิงเต็มไปหมด เกินกว่าที่จะไปให้ความสำคัญในเรื่องของความรัก แต่ถ้าในเรื่องการงานหรือการเรียนเนี่ยตัวคุณจะทำได้ดี สามารถสร้างความมั่นคง แต่อยากให้ละเอียดรอบคอบในเรื่องงานนิดนึงนะคะ เพราะมีเกณฑ์ที่คุณจะไม่ได้ใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเลย มีเกณฑ์ที่คุณจะไปมีปัญหากับคนที่อายุเยอะกว่า เพราะความพูดจาที่แบบว่ามันค่อนข้างตรงไปตรงมาของคุณเนี่ยมันไม่เข้าหูเขา ซึ่งทำให้คุณเหนื่อยที่จะต้องเข้าไปแก้ไขให้มันเรียบร้อยอีก ทางด้านไพ่ป๊อกออกมาบอกว่า เรื่องของความรักค่อนข้างมาแรงในเดือนนี้นะคะ คนอยากเข้ามาจริงจังเยอะ และภาพรวมคุณเนี่ยค่อนข้างมีความสุขค่ะ ไม่มีความเครียดมากวนใจคุณขนาดนั้น ดีมากเลย ต่อมาเป็นไพ่กองที่สองนะคะ เดือนมีนาคมนี้อยากบอกคุณว่าเป็นเดือนของการอยู่กับตัวเองนะคะ เพราะที่ผ่านมาชีวิตคือแบบขึ้นลงขึ้นลงเก่งมาก ในทุกๆด้านเลย แล้วคุณก็เหนื่อยบวกท้อใจเหลือเกิน จึงทำให้คุณเลือกที่จะถอยมาอยู่กับตัวเองก่อน เพื่อมาเติมพลังตัวเอง และทำให้ตัวเองกลายเป็นคนที่ดีกว่าเดิม ในด้านของการงานและการเรียนในเดือนนี้เนี่ย ก็ยังจะติดติดขัดขัดไปได้ไม่ดีอย่างที่หวัง ยังจะเหนื่อยเหมือนเดิมนะคะ ในด้านของความรักมีคนมาจีบมาหยอด แต่ยังไม่ได้จริงจังอะไรขนาดนั้น ในด้านความสัมพันธ์ของครอบครัวก็ออกมาดีขึ้นค่ะ แฮปปี้ไปทั้งเดือนเลย เพราะอยู่กันตามความเป็นจริงมากขึ้น เรื่องเก่าๆที่แบบมันเคยเป็นปัญหาไปเนี่ยจะไม่มีการพูดถึงกันอีกแล้วนะคะ ทางด้านไพ่ป๊อกออกมาบอกว่าถึงแม้ว่าเดือนนี้จะเหนื่อย แต่ก็ยังจะมีผลตอบแทนในเรื่องของการงานการเรียนมาให้คุณได้ชื่นใจนะคะ พักเหนื่อย โอเคค่ะ ต่อมาเป็นคนที่เลือกไพ่กองที่สาม เดือนมีนาคมเนี่ยอยากบอกกับคุณว่าเดือนนี้จะใช้เงินเก่ง ใช้เก่งมาก แต่เงินก็จะเข้ามาหาเก่งเหมือนกัน ประมาณว่าใช้ไปมากเท่าไหร่ก็จะได้เงินกลับมามากเท่านั้น ในด้านความรักเนี่ยค่อนข้างฮอต มีเสน่ห์ มีหลายคนเข้ามาหาคุณ แต่ตัวคุณเนี่ยไม่ได้จริงจังกับใครเป็นพิเศษเลย เพราะแอบกลัวไม่มั่นใจในตัวใครสักคน และถ้าใครจะเข้ามาหาคุณเนี่ยจะต้องพร้อมที่จะต้องให้ความยุติธรรมกับคุณนะ หรือความเท่าเทียมกับคุณ ไม่งั้นคุณอยู่ยอมอยู่เป็นโสดไปซะดีกว่า เพราะตัวคุณอยากจริงจัง และอยากเริ่มสร้างอะไรที่มันมั่นคงยั่งยืนแล้ว ในเดือนนี้คุณจะค่อนข้างมีความสุขในการได้ใช้เวลาอยู่กับเพื่อน และครอบครัว อะไรในอดีตนะคะ ที่คุณรู้สึกแย่ๆในเดือนนี้ คุณเลือกที่จะปล่อยมันไปหมดเลย ทางด้านไพ่ป๊อกออกมาบอกว่า เรื่องงานเรื่องเรียนเนี่ย ถ้าเคยเหนื่อยเคยทุ่มทุนกับมันเนี่ย จะมีผลตอบแทนเข้ามานะคะ เว้นแต่เรื่องความรักที่อาจจะยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นัก เพราะส่วนใหญ่ที่แบบเข้ามาจีบมาหยอดเนี่ยยังไม่ได้คิดจริงจังอะไร จบกันไปแล้วนะคะสำหรับ Pick a Card ในวิดีโอนี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ